Good ดี ซี เอ ที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีอีกสักหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีนทสามกปนอยู่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ครับ แปลงนี้ตั้งอยู่จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรงตำบลวังเพลิงครับ แยกจากถนนสุรนารายณ์นะครับ เข้ามาประมาณ หก กิโลเมตรครับ เป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะมาถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับ แปลงนี้หน้าที่นะครับ กว้างติดถนนลาดยางประมาณ สองร้อย กว่าเมตรได้ครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ด้านข้างนะครับที่เห็นก็จะติดกับภูเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ตรงภูเขาเนี่ย ก็ที่ดินก็จะยาวเลาะไปเลยครับ จะเป็นเนินสูงขึ้นไปนะครับ นะครับ ก็ไปสุดที่ป่าสักนะครับ สุดป่าสักนะฮะ ทางตรงข้ามก็นี่ฮะก็จะเป็นวิววิวภูเขานะครับ ด้านทิศใต้ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็นเขาล้อมรอบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าที่นะครับ อันนี้คือแปลงตรงข้ามนะครับนี่กำลังถ่ายที่เห็นอยู่นั่นคือเจดีย์นวเกตเก้ายอดนะครับ แล้วก็ห่างตรงนี้จะห่างจากเจดีย์ประมาณ สามร้อย เมตร ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมตรได้ครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาอยู่กลางที่เลยครับ แล้วก็ถ่ายรอบๆที่ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ยืนอยู่หน้าที่ครับ ตอนนี้เดินขึ้นมากลางที่แล้ว แปลงนี้ก็เดินทางจากกรุงเทพมหานครประมาณ สอง ชั่วโมงครับ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงครึ่งไม่เกินนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า อ่าเป็นเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ไว้ให้พิจารณากันอีกสักหนึ่งแปลงครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ